เป็นไงบ้างพวกเธอสบายดีนะ ป้าป้าเป็นไงบ้างนี่เธอมือเพจ เธอโอเคไหมนี่มาเยี่ยมแหละมาหา คิดถึงพวกเธอมากๆเลย คิดถึงคิดถึง
นุ้ย
ฮะ อะไรพี่แจ๊ค
เดี๋ยว มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
นั่งคุยกับสเมิร์ฟไง
เฮ้ย มีที่ไหนเล่าเสมอแถวนี้
นี่ไงสเมิร์ฟเพจแล้วก็ป๊าป๊าพี่แจ๊คไม่เห็นเหรอ ฮะ
นี่ก็ยังไม่ดึกมากเท่าไหร่
ใช่ไหม สบายกันดีนะ
สติสตังไปหมดแล้วยืนบูธงานมอเตอร์โชว์นานเกินไปสมองไปหมดเลยอะ
พี่แจ๊คไม่เห็นเหรอ
ฮะ
เพื่อนนุ้ยต้องเยอะแยะ
ไหน
นี่กันมากันเป็นเผ่าเลยมีป๊าป๊า มีสเมิร์ฟเพจด้วย
เฮ้ย น้องฉัน
นางเป็นนางเอกนะ
เฮ้ย น้องฉัน
เห็นไหมพวกเขาสบายดี
ไปหมดแล้วสติไปกินข้าวไป ไปกินข้าวไปเฮ้ย
อืม
กระดูกอ่อน
นุ่มค่ะ
ยังนุ่มใช่ไหมครับ
นุ่มกว่าเอ็นแก้วบางเจ้าอีก
<laughs> ขอบคุณครับ
ครบรสทุกรูปแบบนะ
น่าทานมาก
อาหารเด็กอาหารผู้ใหญ่ อาหารแบบฟิวชั่นอาหารแบบท้องถิ่น
ครบเลยค่ะ
<laughs> ถูกต้องแล้วนะครับผมสวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
ับสวัสดีครับ
ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวกับทางรายการสักนิดหนึ่งนะครับผม
ครับ โอเคครับผมชื่อ เสกครับชื่อเสกใช่
พี่เสก
เป็นน้องของคุณโอลิเวอร์ซึ่งที่เป็นเจ้าของร้านที่นี่ครับ
นะฮะมาไม่เจอตัวพี่โอลิเวอร์ซึ่งตอนนี้พี่โอลิเวอร์นี่คือบินไปที่อเมริกา
<laughs> ค่ะ
เพื่อไปสรรหาวัตถุดิบใหม่ๆมาเสิร์ฟที่ร้าน
อืม โอ้โห
ค่ะ
หลอกครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงครับผมนะ
<laughs>
แต่ว่าติดภารกิจนะครับก็เลยส่งพี่เสกมาทีนี้ฮะพี่เสกต้องเล่าถึงความเป็นไปเป็นมาของ
ครับ
Oliver Cafe สักนิดนึง
ค่ะจริงๆแล้วร้านเนี้ยขายพวกแฟชั่น
อืม
แล้วคราวนี้คุณโอลิเวอร์เนี่ยแกเป็นคนชอบทำอาหารด้วยเรื่องของเรื่องพอเริ่มคิดอยากจะทำอาหารก็เลยลองมาเปิดร้านที่นี่ไว้แล้วก็ได้
อืมอืม อืม
เอาเมนูที่แกคิดคิดคิดขึ้นมาแล้วก็ลองมาทำดู
หมายถึงจริงๆแล้วเริ่มแรกคือทำงานเกี่ยวกับด้านแฟชั่น
แฟชั่นค่ะ
ก็เลยเอาเมนูเก๋ๆที่ตัวเองคิดอยู่ในหัวเนี่ยมารังสรรค์ให้เป็น fashion food ของเขา
ใช่ครับ
นะฮะซึ่งร้านนี้เองก็ตกแต่งบรรยากาศดูเป็นแบบ
ธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติมีต้นไม้ล้อมรอบแล้วก็ดูเป็นแบบ
อืม ใช่
อิฐดูเป็น factory หน่อยๆ
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
บรรยากาศดีกลางวันก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่ง
ใช่ครับ
นะฮะมานั่ง
ทานกาแฟใช
กลาง นะฮะ
่
ส่วนกลางคืนก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งตรงนี้นอกจากโซน outdoor ตรงนี้แล้วมีข้างในด้วย
ข้างในด้วยครับข้างในก็จะเป็นแบบบรรยากาศที่แบบ
ยังไงฮะ
ในเขาเรียกอะไรดีเนาะ
เนี่ยเขาเรียกว่าดูสลัวสลัวหน่อย
สลัวสลัวใช่
อืม
บรรยากาศหน้าหนุนตักกัน
ใช่ <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นค่ะ
นะมาพูดถึงเมนูอาหารของโอลิเวอร์บ้างดีกว่า
เป็นส่วนตัว โอลิเวอร์ ครับแกงเหลือง
แกงเหลือง
ใช่ค่ะ
อืม
นี่
อันนี้คือแกงเหลืองปลากระพง
อ
แกงเหลืองปลากระพง
ปลากระพืงทอด
ม
ทอด
ใช่
อืม
ใช่
แกงเหลืองปกติปลาถ้าใส่มาเขาจะไม่ทอดนะเขาจะเป็นแบบ
สดสด
แกงเหลืองปลาสดปลาชิ้นอะไรอย่าง
สดสดใช่
อืม
เงี้ย
ครับแต่ของเราใช้วิธีกรรมในการทอดเนี่ยเพื่อเวลาทานไปแล้วมันจะนุ่ม
อ
อืม
อมืน้ำดูด
ม
อืม
น้ำน้ำแกงซึมเข้าไปข้างในแล้วจะได้รสชาติที่กลมกล่อม
อืม อืม
อ
อื
พอดีพอืดี
มค่ะ
ค่ะ
มนะ
จะเป็นอย่างนี้
อ่ะลองดูนี
เอาเลย่ลุยเลยนะ
ลองชิมดูครับ
ความแซ่บขึ้นเลย
รสชาติเผ็ดชอบไหมชอบรสเผ็ดไหม
จริงๆเผ็ดมากก็มีธาตุอ่อน
ชอบมาก
ครับ
อืม
ครับผมนอกจากธาตุอ่อนแล้วผมบางทีปัญญาผมอ่อนด้วย
ครับไม่เป็นไร เผ็ดมากเราก็มี หมูตุ๋น
อืม
ใช่กระดูกหมูตุ๋นของเราเนี่ยตุ๋นทิ้งไว้ข้ามคืน ค่ะมันจะทำให้เนื้อหมูเนี่ยได้นุ่มแตะลิ้นแทบละลาย
อื
โอ้
ใช่
ม
ยพี่เสกขี้โม้ปะเนี่ยโอ้
<laughs>
ต้อง
คุยขนาดนี้
ลองทานดูค่ะ
ลอง
มันไม่ใช่แล้วต้องแหม
ลองทานดูครับ
เฮ้ยเอาจริง
นุ่มไหมครับ
นุ่มมาก
นุ่มมากค่ะ
<chuckles> ขอบคุณครับ
ตรงนี้เป็นกระดูกอ่อนด้วย
อืม
กระดูกอ่อน
นุ่มค่ะ
ยังนุ่มใช่ไหมครับ
นุ่มกว่าเอ็นแก้วบางเจ้าอีก
<laughs> ขอบคุณครับ
ถ้าหากว่าใครอยากจะมาเจอพี่เสกอยากจะมาสัมผัสกับอาหารรสชาติในแบบโอลิเวอร์
ครับ ครับ
ร้านตั้งอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงพระราม9ซอย60ครับเราวิ่งตรงเข้ามา
อืม
ประมาณสัก200เมตรเนาะ
ค่ะอืม
ก็เลี้ยวขวาเข้ามานิดนึงก็จะเห็นป้ายของ Oliver Cafe
เอาละครับผมเน่ขอการันตีความอร่อยครับด้วยประกาศนียบัตรจากพวกเรา
โอเคครับ โอ
รายการ
นี่ค่
้ว้า
ครัวตัว
ะ
ว
เอ็
โอ้
เย
มมาไปเลยคร
ขอบคุณครับขอบคุณครั
บันี่
บ
ส่วนใครที่อยากจะติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพบรรยากาศนะฮะก่อนใครก่อนรายการออกอากาศอีกนะฮะรวมถึงดูรายการย้อนหลังก็ได้นะครับผมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้ครับในแฟนเพจของเรา M Kitchen Thailand สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามครับในครัวตัว M ครับว่าเราจะมีภาพยนตร์อะไรเป็นแรงบันดาลใจในการสรรหาของอร่อย
ว้าว
และร้านเก๋ๆแบบนี้ครับใน
อ่า
ครัวตัว M ทาง M Channel ครับวันนี้เรา3คนหมดเวลาครับ
โอเคครับผม
ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ หมูตุ๋นผู้ชายชอบไหม
คะ
ชอบไหมผู้ชายชอบไหม
ชอบตุ๋นผู้ชาย
ผู้ชายครับมีแกงเหลืองของโอลิเวอร์ตั้งกับมีเราอยู่ตรงนี้ผู้ชายกินเลือกกินอะไรก่อน
ผู้ชายน่าจะกินแกง เพราะมันน่าจะ
เพราะอะไรครับเพราะของเราจะเปิดบริการตั้งแต่เที่ยงวัน
เที่ยงวัน
ใช่ครับยัน
ค่ะ
ตี 5
<laughs> ได้นะได้นะ
ก็มีมนุษย์หนึ่งตนนะที่คอยช่วยเหลือไว้แล้วอะ
มนุษย์นี่เรียกเป็นตนเลยล่ะ
มนุษย์หนึ่งคน
<laughs>